ฝนมุมไบในคืนนั้น ไม่ได้แค่ทำให้ถนนเปียก มันพาใครบางคนกลับมา พร้อมจดหมายเก่า และความจริงที่ไม่ควรถูกเปิด เขาออกจากบ้าน ด้วยหัวใจที่คิดว่าลืมได้แล้ว แต่ฝนมีแผนของมันเอง เพียงไม่กี่ก้าวใต้สายฝน ความรักที่จบไปแล้ว กลับยืนอยู่ตรงหน้า สายตาคู่นั้นไม่เหมือนเดิม และมือที่สั่น ซ่อนบางอย่างเอาไว้ ในคืนฝนของมุมไบ บางความรักไม่ได้กลับมาเพื่อเริ่มใหม่ แต่กลับมาเพื่อทำลายความเงียบ ถ้าคุณเคยคิดว่าอดีตไม่ตามทัน เรื่องนี้จะทำให้คุณลังเล ดูให้จบ เพราะสิ่งที่ถูกเปิดในตอนท้าย อาจเปลี่ยนความหมายของคำว่า ความรักที่ยังไม่สมบูรณ์ฝนตกลงมาอย่างหนัก หยดน้ำกระแทกพื้นถนนเหมือนเสียงหัวใจที่สั่นไหว กลิ่นดินเปียกลอยขึ้นมา ผสมกับกลิ่นควันรถ และกลิ่นทะเลที่ซ่อนอยู่ในอากาศของบอมเบย์ ผมยืนอยู่ใต้หลังคาป้ายรถเมล์ เสื้อเปียกแนบกับผิว ความเย็นซึมผ่านกระดูกอย่างช้าๆ เสียงแตรรถดังไม่ขาดสาย ไฟถนนสะท้อนบนแอ่งน้ำ เหมือนความทรงจำที่ไม่ยอมจางหาย ผมมองไปยังฝั่งตรงข้ามถนน ร้านชาเก่า ประตูไม้สีซีด ที่เดิมที่เธอเคยนั่งรอ มือผมสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะภาพของเธอ คืนสุดท้ายนั้น ฝนก็ตกแบบนี้ หนัก และไม่ปราณี เสียงฝนกลบเสียงทุกอย่าง แต่ไม่อาจกลบคำพูดของเธอในหัวผม แสงไฟจากรถที่วิ่งผ่าน สาดเข้ามาในดวงตา ทำให้ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว ผมก้าวออกจากที่หลบฝน รองเท้าเหยียบลงในน้ำขัง ความเย็นแล่นขึ้นทันที หัวใจเต้นแรง เร็วเกินไป เหมือนรู้บางอย่างก่อนสมอง ผมเห็นเงาคนในม่านฝน รูปร่างคุ้นเคย ยืนอยู่ตรงจุดเดิม เสียงฝนดังขึ้น เหมือนกำลังเตือน หรือกำลังซ่อนความจริงบางอย่าง ผมเดินเข้าไปใกล้ ลอมาหายใจหนัก อกแน่น เมื่อแสงไฟส่องชัดขึ้น ผมหยุดกึก หัวใจเหมือนตกลงไปในแอ่งน้ำลึก เย็น และมืด บางอย่างในสายตาเงานั้น ไม่ใช่สิ่งที่ผมจำได้ ฝนยังคงตก ถนนยังคงมีชีวิต แต่โลกของผมเริ่มสั่นคลอนผมยืนอยู่นิ่ง ท่ามกลางฝนมุมไบที่กระหน่ำลงมาไม่หยุด หยดน้ำไหลผ่านใบหน้า ผสมกับความร้อนจากลมหายใจ ที่เริ่มไม่สม่ำเสมอ แสงไฟรถส่องผ่านม่านฝน เงาตรงหน้าขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังลังเล เสียงรองเท้ากระทบน้ำ ดังชัดเกินไปในหูของผม ทั้งที่ถนนยังวุ่นวาย ผมพยายามเพ่งมอง ดวงตาแสบจากน้ำฝน แต่หัวใจกลับเจ็บยิ่งกว่า เธอยืนอยู่ตรงนั้น ระยะห่างไม่ถึง19 แต่รู้สึกไกลเหมือนอีกโลกหนึ่ง ผมจำเส้นผมเปียกนั้นได้ จำไหล่ที่เคยพิง ในคืนฝนตกแบบนี้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนหอมอ่อน ลอยมากับลม กลิ่นเดียวกับในความทรงจำ มือผมกำแน่น เล็บกดลงบนฝ่ามือ เหมือนต้องการความเจ็บเพื่อยืนยันความจริง ฝนสาดแรงขึ้น เสียงดังเหมือนกำลังเร่งเวลา ให้ผมตัดสินใจบางอย่าง ผมก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว น้ำขังซึมเข้าไปในรองเท้า ความเย็นแล่นขึ้นถึงหัวเข่า เธอเงยหน้าขึ้น แสงไฟเผยให้เห็นดวงตา ที่เต็มไปด้วยบางสิ่ง ไม่ใช่ความอบอุ่น ไม่ใช่รอยยิ้ม แต่เป็นความกลัว หัวใจผมเต้นแรง แรงจนได้ยินชัดในอก เหมือนกลองที่ถูกตีไม่เป็นจังหวะ เสียงฝนเริ่มหายไป โลกทั้งใบแคบลง เหลือแค่ผมกับเธอ ริมฝีปากเธอสั่น เหมือนอยากพูด แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ผมเห็นมือของเธอกำอะไรบางอย่างไว้แน่น นิ้วเกร็งจนซีด ลมแรงพัดผ่าน เสื้อผ้าแนบกับร่าง เหมือนความจริงที่เริ่มเปิดเผย ผมมองตามมือของเธอ หัวใจหล่นวูบ เมื่อเห็นขอบกระดาษเปียกน้ำ ซองจดหมายเก่า สีเหลืองซีด ขอบฉีกเล็กน้อย ผมจำมันได้ จดหมายที่ผมเขียน ในคืนที่ฝนตกไม่ต่างจากคืนนี้ ลมหายใจติดขัด ความทรงจำไหลกลับมา เร็วและแรง สถานีรถไฟ เสียงประกาศ มือของเธอที่เคยสั่นแบบนี้ ฝนมุมไบในคืนนั้น เปียก หนาว และเต็มไปด้วยคำที่ไม่ได้พูด เธอขยับเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไปทีละน้อย เหมือนความลับที่ไม่อาจซ่อน กลิ่นฝน กลิ่นเมือง กลิ่นอดีต ทุกอย่างผสมกัน จนหายใจไม่ออก เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดง ขนตาเปียก เสียงหนึ่งดังขึ้นในอกผม เหมือนบางสิ่งกำลังแตก ช้าช้า จดหมายในมือเธอสั่น หยดน้ำฝนตกลงบนตัวอักษร หมึกเริ่มเลือน คำบางคำยังอ่านได้ คำที่ผมเคยสัญญา คำที่ผมเคยเชื่อ ฝนไม่หยุด เหมือนตั้งใจจะลบทุกอย่าง แต่กลับทำให้บางอย่างชัดขึ้น เธอเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วแตะข้อมือผม เย็น ความเย็นนั้นแล่นเข้าสู่หัวใจ เหมือนคำตอบที่ไม่อยากรู้ แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงไซเรนไกล ไม้ยมก ดังแทรกเข้ามา เหมือนลางเตือน เธอมองผ่านไหล่ผม สายตาแข็งค้าง เหมือนเห็นสิ่งที่ผมยังไม่เห็น ผมหันตาม ช้า ระวัง แสงไฟสีแดงสะท้อนบนพื้นน้ำ ใกล้เข้ามา ใกล้เกินไป ผู้คนเริ่มหยุดเดิน เสียงพูดคุยแผ่วลง บรรยากาศตึงเครียด ฝนยังตก แต่เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง มือเธอกำข้อมือผมแน่นขึ้น แรงนกว่าที่เคย เหมือนกลัวว่าจะสายเกินไป หัวใจผมหนัก เหมือนมีบางอย่างกำลังจะพัง ในค่ำคืนฝนมุมไบ ผมรู้สึกถึงแรงสั่น ไม่รู้ว่ามาจากพื้น หรือจากใจ จดหมายเปียกในมือเธอ แนบกับอกผม เหมือนคำสารภาพที่ยังไม่ทันได้พูด ฝนมุมไบยังคงตก และความรักที่ยังไม่สมบูรณ์กำลังพาผมเข้าใกล้บางสิ่ง ที่ไม่อาจถอยกลับฝนเริ่มเบาลง เหมือนเมืองกำลังหายใจช้าลง แสงไฟถนนนิ่งขึ้น เงาสะท้อนในแอ่งน้ำเริ่มนิ่งตาม มือของเธอคลายออกจากข้อมือผม ช้า เหมือนยอมรับบางอย่างในใจ จดหมายเปียกในมือเธอ ถูกพับเก็บอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่เพื่อเก็บคำสัญญา แต่เพื่อเก็บความทรงจำ เธอมองหน้าผมอีกครั้ง สายตานั้นไม่ขอร้อง ไม่โทษ ไม่คาดหวัง มีเพียงความเข้าใจ ที่เงียบและหนักแน่น ผมพยักหน้าเบาๆ หัวใจยังเจ็บ แต่ไม่สับสนอีกต่อไป เสียงฝนกลายเป็นเพียงพื้นหลัง ไม่ใช่เสียงเตือน ไม่ใช่เสียงซ่อนความจริง ผู้คนเริ่มเดินต่อ รถเริ่มเคลื่อน มุมไบกลับมาใช้ชีวิตของตัวเอง เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ยิ้มจางๆ รอยยิ้มที่ไม่ต้องการคำตอบ ผมยืนอยู่ที่เดิม ปล่อยให้ระยะห่างทำหน้าที่ของมัน ฝนหยดสุดท้ายตกลงบนพื้น แตกกระจาย แล้วหายไป ความรักที่ไม่สมบูรณ์ ไม่ต้องการตอนจบที่ดัง ไม่ต้องการคำอธิบายยาว มันต้องการเพียงการยอมรับว่าเคยมี และมีความหมาย ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า ลมหายใจยาว อกยังหนัก แต่สงบ มุมไบหลังฝน ยังคงเปียก ยังคงวุ่นวาย แต่สว่างขึ้น ผมเดินจากไป พร้อมเสียงฝีเท้าที่มั่นคง ทิ้งความรักนั้นไว้ ในคืนฝนของมุมไบ อย่างอ่อนโยน1กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ 2. คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ 3. ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ 4. เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ 5. อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe 6. แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and share 7. คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ 8. แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน 9. กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ 10. ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง